จังหวัดลพบุรีประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลพบุรีเพื่อติดตามผลและยกระดับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติครับ ที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลพบุรี และคณะทำงานอำนวยการศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมในจังหวัดลพบุรีครั้งที่ 4/2568 โดยที่ประชุมได้รับทราบถึงนโยบายและข้อสั่งการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมทั้งการรายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมทั้งรับทราบผลการดำเนินงานตาม 17 ตัวชี้วัดบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับจังหวัดในห้วง 6 เดือนแรกของจังหวัดลพบุรี รวมถึงการรายงานความคืบหน้าในการดำเนินโครงการต่างๆ เช่นโครงการ To be Number One และการขับเคลื่อนโครงการทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดลพบุรี และโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูทางสังคมจังหวัดในพื้นที่ 11 อำเภอ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเน้นย้ำถึงความสำคัญของการดำเนินงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด พร้อมระบุว่าจังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชน และองค์กรท้องถิ่น เพื่อเร่งแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพ สอดรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ เพื่อให้สามารถลดการแพร่ระบาด และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนต่อไป